เรื่องการตลาดเนี่ยต้องมองว่าตอนแรกนะครับผมมาเลือกทำธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องของป่าล้อมเมือง ป่าล้อมเมืองของผมเนี่ยก็คือว่าผมเริ่มจากต่างจังหวัดก่อนคู่แข่งน้อย สมัยผมทำร้านอาหารแรกๆมันเป็นค่อนข้าง blue ocean แล้วกันในจังหวัดนี้อาจจะมีแค่ 1 ร้านหรือไม่มีเลย เพราะว่าการทำการตลาดแฟรนไชส์ทั้งประเทศอย่างเงี้ยครับมันใช้ต้นทุนการตลาดค่อนข้างสูง แต่คือเรามาจากแบรนด์ที่เราไม่ได้มีสตางค์อะไรมากขนาดนั้นนะครับผมเลือกเอา location win ก่อน การตลาดผมเลือกเป็น local marketing ผมจะมีการสร้างเพจรูปแฟรนไชส์เลยก่อน 2 เดือน 3 เดือนว่าไปโพสต์รูปยิง ad feed คนเข้ามาใน Facebook นะครับ แล้วผมก็ทำเป็นเรื่องของโปรโมชั่นทำเรื่องของแชร์ experience เกี่ยวกับธุรกิจนี้ ให้ดูภาพอาหารเพื่อที่ว่าพอร้านเปิดปุ๊บอะครับผมยิง ad เก็บรวบทีเดียวเพื่อดึงคนเข้ามาหน้าร้าน แล้วก็หลังจากนั้นนะครับตลอดอายุสัญญา ผมก็จะมีทีม marketing support ก็คือว่ามีโปรโมชั่นให้เลยทุกเดือนที่เป็นโปรโมชั่นประจำนะครับแล้วก็เป็น weekly ด้วย แล้วล่าสุดเนี่ยครับผมก็ใช้โปรแกรมที่เป็น data analysis อะครับพี่ดูว่ายอดขายแต่ละเดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วร้านนี้จะต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีใด ต้องเพิ่มยอดขายหรือเปล่า ต้องลดต้นทุนหรือเปล่า พวกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่เราใส่เข้ามานะครับมันคือการตลาดภาพรวมที่ว่าออนไลน์ออฟไลน์ทำหมด ก็คือเรียกว่าการตลาดครบวงจรพี่